นะพี่ชอบถอด ถอดแล้วก็ใส่ถอดแล้วก็ใส่อ่ะ
ตอนนี้ไม่ใส่แล้วเพราะโกบอยใส่แทนแล้ว
เดี๋ยวซ้ำอ่ะ
เดี๋ยว character ซ้ำโกบอย สวัสดีครับซี เพิ่งทำงานเสร็จนะครับอยู่กับน้องๆทีมงานทุกคนนะครับ
ครับ ยังไลฟ์อยู่อ่ะ ขยันขยัน
กันตาหลุดใส่ได้ครับ วันนี้หน้าใส่ว่ะแว่นอ่ะเสียดายหน้าใส่แว่นตาดำเลย แว่นตาดำก็นี่ไงเพลงปามี่ไง
อ่า
เพิ่งพายูดิงมากินผัดไทยนะครับแล้วก็กินเสร็จก็ แยกย้ายนะครับให้ เพื่อนขับรถอีกคันหนึ่งไปส่งยูดิงนวดกับโรงแรมนะครับ ส่วนเดอะแก๊งก็
สวัสดีครับ
กลับบ้าน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างยูดิงดูจริง
น่ารักมากสวยมาก
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้19เลย สวยเกิน
เต็ม10ให้19
สวยเกิน
โอ้โห อ๋อมันแจ้งเตือนวันนี้ขอบคุณ TikTok มากนะครับ I love TikTok นะครับ TikTok I love you นะครับ TikTok ผมครับ วัดอรุณก็ไปนะครับ ไปหมดแล้ววันนี้ไปทุกที่อ่ะที่เขาอยากไปอ่ะ เห็นไหมว่าถ้าเกิดผมว่างผมก็ไปดูแลผมบอกแล้ว
ใช่ ดูแลทุกระดับประทับใจ
แต่ปกติผมติดงานไงแต่ว่าวันนี้ผมว่างไงผมก็ไปดูแล ใครขอเข้าไม่ให้เข้าผู้ชายแมว ไนล่าป่วยครับ เมื่อเช้าตื่นมาแล้วเขาแบบซึมมากเลยทุกทีตื่นเช้าอ่ะเขาจะล่าเริงเขาจะมาแบบมาเล่นกับผมอะไรเงี้ยตอนเช้าเขาไม่เล่นแล้วก็เขาก็โดดลงจากเตียงแล้วก็ไปอ้วกแบบอ้วกไม่หยุดเลยนะครับ ก็เลยบอกแม่เขาแม่เขาก็เป็นห่วงเขามากก็เลยรีบมารับที่บ้านไปส่งโรงพยาบาลนะครับน่าจะแอดมิด เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะไปเยี่ยมไนล่าหน่อยครับ โอ้ใครส่งรถไฟมาขอบคุณครับชื่อพี่อะไรเนี่ย โอ้ยใช่โอ้ยชื่อพี่อะไรโอ้ยกดไม่ทันอ่ะพี่โอ้ยโอ้ยชัยโอ้ย พี่โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห คนตามแสนกว่าเลยเธอคือใคร กว่าเลยเธอคือใคร มาแล้ว ไม่ใช่ตอนแรกโทรไปหาน้องก้อยไงว่าไนล่าตกลง admit ไหมแล้วเขาโทรมาบอกว่าไนล่า admit ก็เลยเดี๋ยวจะไปเยี่ยมไนล่าหน่อย อ๋อไม่เปียโนไม่ได้งอนนะครับน้องไม่ได้งอนนะครับ น้องไม่งอนนะครับน้องเข้าใจนะครับน้องโตเป็นผู้ใหญ่ครับ พี่ออยลี พี่ออย ไอ้น้องบ่าวมึงเข้าไปดูพี่ออยหน่อยดิพี่ออยเขาส่ง อันนี้มาให้กูรถไฟอ่ะพี่ออยคือใครอ่ะ พี่ออยสี อ๋อพี่ออยสี เจอยูดิงอีกไหมอะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อน แจ้งเตือนไหมครับ FC
เนี่ย มันแจ้งนะเมื่อกี้แจ้งผมอะ
แจ้งว่า
แจ้งเตือน วันนี้แจ้งแล้วปกติไม่แจ้ง
อ๋อแจ้งเตือนอ๋อบางคนก็แจ้งบางคนก็ไม่แจ้ง คืนนี้มาไลฟ์ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพี่เบียร์โทรมาบอกว่าวันหลังอยากชวนแจ็คมาไลฟ์อีกนะครับพอไลฟ์ด้วยกันสนุกมาก FC ไม่ไปไหนกันหรอวันนี้ โอ้พี่ออยสีส่งมาอีกแล้วพี่ออยสีขอบคุณครับพี่พอแล้วนะครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ออย ขอบคุณมากครับ ผมก็ไม่ถ้าเวลาเนี่ยครับว่างก็จะมาไลฟ์คุยกับ FC เนี่ยแหละครับสนุกดี เริ่มเลี้ยงสิงโตยังลูกพี่อยู่ดีๆปีนี้โปรเจกต์สิงโตอ่ะไม่อยู่ในหัวเลยเว้ย
มีบางอย่างให้ทำที่เบียร์เข้ามา
พี่เบียร์ดีครับ ตอนแรกอะอยากเลี้ยงมากเลยสิงโตพออยู่ดีๆเนี่ย 3-4 เดือนเนี้ย ลืมคิดถึงสิงโตไปเลยอะ
เหมือนงานเยอะแล้วก็แบบ
ไม่ได้คิดถึงสิงโตไปเลยอะเพราะอะไรวะ
ใช่
มามุ่งเรื่อง <laughs> มุ่งเรื่องผู้หญิงนี่แหละ ลืมสิงโตไปเลยเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เก็บเงินครับถือว่าเก็บเงินดีกว่า
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรแล้วนะครับเพราะว่า นี่ก็ไม่ค่อยมีนะครับเหลือนิดเดียวนะครับเหลือรถตู้คันนี้ที่ซื้อต่อพี่เบียร์ผ่อนต่อ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีแล้วนิดเดียวอ่ะ เลี้ยงสาวดีกว่า เลี้ยงสาวดีกว่า FC แต่ต่อไปน่าจะไม่ค่อยได้ ลูกพี่เนี่ยกำลังผ่านตึกใบหยกพอดีแล้วครับพี่เบียร์ ผ่านตึกใบหยกพอดีแล้วครับพี่ เบียร์อยู่ไหนครับ meeting ไม่ลืม FC meeting ผมไม่ลืมอยู่แล้วผมอยากทำอยากเจอแฟนคลับอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอแบบเช็คชัวร์ก่อนว่ามี FC มากันกี่คนเนี่ย
ต้องดูจากไอ้นี่เสื้อ
ต้องดูเดี๋ยวลองดูยอดสั่งเสื้อก่อน
ใช่
เนาะ
เบียร์ไปงานรถ
อ๋อพี่เบียร์ไปงานรถอะครับ
FC บอกว่าหารถคลาสสิก
หารถคลาสสิกแต่คันจริงๆอยากได้มากนะผมอยากได้ไอ้นี่มากเลยพอร์ตพวก964อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้มีใครมีความรู้เรื่องนี้มั่งอะที่เขาบอกว่าต่อไปภาษีจะถูกลงแล้วก็รถต้องเกิน30 ปีแล้วก็ใช้ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์อะอันนี้ผมเพิ่งได้ยินมาแต่ไม่แน่ใจ
แล้วแบบรถรุ่นใหม่ๆพี่อยากได้อะไรบ้าง
รถรุ่นใหม่ๆเหรอ คิดไปมันก็อยากได้ไปเรื่อยอ่ะไอ้หิน
อ๋อ
จริงๆอยากได้หลายอย่างอะแต่ว่าพอมาคิดถึงตอนที่เราผ่อนรถเดือนละ500,000นะมันก็แบบเครียดไง
อ่าใช่
แบบพอถึงปลายเดือนแล้วแบบเอ้า
เข้าใจแล้ว
กูต้องโอนอีกแล้วเอ้า กูต้องโอนอีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็เครียดไงแต่ทุกวันนี้มันเหมือนแบบ มันไม่เครียดอ่ะมันก็ไปทำงานด้วยความสบายใจอ่ะ
สบายใจ
เราก็ไม่ต้องสนว่าแบบว่า
ต้องทำงานเพื่อมาจ่าย
เออไม่ต้องสนว่าทำงานเพื่อมาจ่ายอ่ะ
อย่างนี้ก็ดีพี่ก็ทำงานเก็บตังค์เพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็ต้องใช้ตังค์เยอะดิ
หืม
แบบอายุ40ต้องใช้ตังค์เยอะ
ค่าอะไรวะ
ค่าขอสาวแต่งงาน
เอาพูดเองหัวเราะเอง อ่ะ อ่ะ
หนักแล้วผม อ่า ถามพ่อโน เด็กเด็กค่าสินสอด
นี่ FC บอกอะไรไอ้หิน
นี่
นี่
พี่ยศ
FC บอกอะไรไอ้หิน ใช่หินนั่งสบายเลยมันมานั่งเองด้วย ปกติไอ้บริสเนี่ยต้องนั่ง เบลล่าคือใคร ใครคือ
안녕하세요. 아유.
Hi อันยอง Hi
Hi, where are you from?
Hi I'm from Korea and you?
Korea? 저도 한국인데요.
Yeah, เดี๋ยวเด
You Thailand?
I'm from Korea but I cannot speak Korea because I was born in Thailand.
아, สวัสดีค่ะ อินดีที่ได้รู้จักค่ะชาเป็นเกาหลีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด
Yeah.
And you, where you from?
I'm from เกาหลีค่ะ
เกาหลีค่ะ
Korea.
อย่างเกาหลีนี่
Korea, Korea.
ฉันรักคุณเนี่ยเกาหลีพูดว่าอะไร
<laughs>
ฉันรักคุณเนี่ยพูดว่าอะไรอย่างเกาหลี
ลาลา
อ๋อน่ารัก
ลาลาน่ารักลาลา
My brother
아, 벌써 ขอบคุณค่ะ
my brother single, he like you.
อ๋อสวัสดีค่ะลังนาลังนาไทยแลนด์
น่ารักมาก
ลังนา ไอศครีม
อาชินานาเน เนนดานาเย
못 배 왔잖아 내가 여기 있잖아.
ดาเต
이거? Say yes, say yes. Thank you, ice cream.
Can you feel my heartbeat?
Can you feel my heartbeat? Yes.
ไปเต้นจะเต้น
Can you feel my heartbeat?
Can
Yes.
you feel my heartbeat? Yeah.
Can you
Can you be my heartbeat? Hey, hey, hey. Can you be my heartbeat?
โอ้โอ้โอ้
อย่าอย่า อย่า
Can you be my heartbeat?
มึงรับเลยมึงคุยเลย คุย เดียวเลยเดียวเลย
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
โอ้ you beautiful
Can you feel my heartbeat? Yes, I'm heartbeat.
อ่า
You are model, you are model.
อย่าเลยคน
Ah, no, no. 그냥 influencer, TikToker, TikToker. Fitness coach.
TikToker. My brother, he like influencer superstar in Thailand.
I'm fitness coach. I'm fitness coach.
โอ้
ว้าวโอ้ very good โอ้เขาเล่นกล้ามด้วย
โห you have big muscle.
กล้ามเยอะกว่า ผม
You have big muscle. Oh, why you have big muscle? Oh, you strong more than me.
Yes, I'm fitness coach.
Ah, you trainer. Where are you?
I'm Bangkok, Thailand.
Oh, now you stay in Bangkok?
Yes.
Oh, my brother, he can take care of you.
อ่า I take care you yeah
Hi, hi.
โอเค
3 day Korea comeback.
เขาอยู่กับกรุงเทพ
อ๋อเขาอยู่กรุงเทพ อ่า
Today, Chatuchak. Today, Chatuchak shopping.
My brother can take care of you. I cannot be because I have girl already. I
Mm-hmm.
have girl already. I cannot. But my mother,
เขาอยู่ไทยอีก3 วัน
he single.
Oh.
อ่า
<laughs>
คือ อ่า อะไร
น่ารักน่ารัก
ไอ
ขอเจอได้ไหมคุณพูดดิขอเจอได้ไหม
ขอเจอได้ไหมจ๊ะ
น่ารัก Follow me, everyone.
ขอเจอได้
Thailand friend, follow
ขอเจอ ได้ไหม
อยู่ไทยอีก3
me. ช่วยด้วยช่วยด้วยสู้ๆเร็วๆช่วยด้วย
วันขอเจอได้ไหมจ๊ะ ขอแข่งPK
ช่วยด้ว
ขอเจอได้ไหมจ๊ะ
ย
อ่าขอเจอได้ไหมจ๊ะ
มาไทยแลนด์ลังนาช่วยด้วยเร็ว
รักเหมือนกัน จุ๊บจุ๊บ หนักแล้วพอ
ๆลังนะลังนะ
เดี๋ยวกูบอกทางขึ้นก่อนอ๋อมันอีกกี่นาทีถึงโรงพยาบาลเนาะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้
ขอบคุณที่มากๆค่ะ
โอ้
อ๋ออ๋อ
โอ้โหโอ้ เขาอยู่
อ๋อ
ไทยอีกกี่วันครับ
สวัสดีค่ะอินดีที่ได้รู้จักค่ะฉันเป็นคนเกาหลีค่ะเบลล่าเซ็กซี่ดีมากๆ
โอ้ you เซ็กซี่มากโอ้
Yes <laughs> ขอบคุณค่ะ Love love love
ไอ มีหลายคน
โอ้ใครส่งปลาวานมาโอ้คุณออย
ไอศครีมไอศครีม
พอแล้วครับพี่ออย ผมครับพี่ออยครับผมครับ
<laughs>
ไอ้ทีมเขาส่งจุบให้มึงอ่ะ You wanna go out with my brother?
What brother? Oh.
เอออีนี่เอออุ้ยอุ้ยอีใจเย็นดิสัตว์
ลงรถตรงนี้เลยนะ อ๋อเขาบอกว่าพี่ออยเป็นเทพ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อพี่ออยพอแล้วครับพี่ขอบคุณครับพี่ออย
Wow, you very strong.
No, I'm not strong. My family just help me.
Oh no, you very strong. Follow me.
No, yeah, my brother will follow you. หิน follow เข้าไป
Thank you. Oh,
Yeah.
ไอ้
wow.
กูมีแพทย์
หิน
Good, good. Amazing.
โอเค
ขอบคุณค่ะรักกันขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บายบาย
Nice to see you นูนา bye bye see you.
안 녕 누나บาย บาย
Bye bye นูนา bye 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 see you.
누나 บาย บาย
Bye bye นูนา bye bye รอสาย รอสาย พี่ออยขึ้นไหมพี่ ขึ้นไหมพี่ออย อ๋อไม่ครับเน็ตไม่ได้เป็นไรนะครับพอดีเมื่อกี้สายเข้าครับ พี่ออย ขึ้นยังไงอะ หินกูเชิญพี่ออยยังไงวะ
พี่เข้าไปที่ไอเนี่ยคนสองคนอะ ไม่ใช่
ไหนอะ พี่ออยกดขอขึ้นได้ไหมพี่
ใช่พี่ออยขนมาดีกว่า
พี่ออยกดมาได้ไหมพี่
ไม่ ไม่งั้นหาไม่เจอ
พี่ออยกดมาได้ไหมแม่พี่ พี่ออยกดมาได้ไหมครับในแขกรับเชิญนะครับ ฝากพี่ออยกดมาดีกว่าครับ กลับมาแล้ว นานาเตนาตานาตาโย
ได้ครับ
อีจานา จีนวยไม่ออนเลยอ่ะ
แป๊บนะ
กำลังไปหาไนล่านะครับที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับ
พี่ออยบอกว่าแป๊บนะ
อ๋อน้องอ่านแล้ว ผมแกล้งเฉยๆครับ จะขายนาฬิกาอยู่ไหมตอนนี้ผมไม่มีนาฬิกาใส่แล้วครับ FC ผมไม่มีนาฬิกาแล้วตอนนี้ตั้งแต่ผมซื้อรถไปผมขายหมดทุกเรือนแล้ว ใช่ช่วงนี้แบบชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากนะ
เยอะมากครับ
วันนี้ไปวัดอรุณก็คือเห็นชาวต่างชาติแบบสวยๆเต็มเลย
โอ้ เยอะมากแล้วคนไทยน่ารักด้วยนะที่แบบ
แล้วคนไทยก็น่ารักมาก สวยๆเยอะมากอะวัดอรุณอะ อยากไปเปิดร้านเช่าเสื้อเลยอะ ไนล่าป่วยนะครับไนล่าอ้วกอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะแล้วก็ ไปสแกนมาแล้วเหมือนค่าถุงน้ำดีมันแบบ สูงมากครับ อ๋อคืนนี้ชมพู่มีแข่ง BK ไปให้กำลังใจด้วยนะครับ
มีแข่งหลายคนเลยวันเนี้ย
โอเคพอดีผมถึงโรงพยาบาลสัตว์แล้วครับ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมลูกก่อน แบบ สงสารเขามากเลยเขาซึมอ่ะ ใช่ครับสงสารเขามากเลย มึงอยากรอในรถป่ะหรือว่าจะไปเยี่ยมนั่นล่ะด้วยกัน ไม่เคยมึงอยากไปเยี่ยมด้วยป่ะเออมึงจอดรถก่อนก็ได้เดี๋ยวรอข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวพี่รอข้างล่างโอ้ยโอ้ยรถนี่ มาโรงพยาบาลสัตว์นะครับ มาหาไนล่า
คนเยอะมาก
เริ่มจองเสื้อเดือนไหน ดีครับพี่
เดี๋ยว ต้นเดือนนี้ครับ น่าจะรู้กัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่ครับน้องแก่แล้วไนล่าเกือบ10 ขวบแล้วครับ อายุเยอะแล้วไนล่า กดให้หินเป็นแอดมินไอหินกูให้เป็นแอดมินทำไงวะ
ได้
ทำไง ทำไม่เป็นอ่ะ
ต้องตั้งค่าก่อนขึ้นไลฟ์อะเดี๋ยวตอนพี่ลงไลฟ์เดี๋ยว
อ๋อให้เป็นแอดมินได้เหรอ
ได้
แอดมินคืออะไร
ก็ลบคอมเมนต์ไม่ดีหรือว่าปักหมุดอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอทำได้เหรอ
ได้ หรือว่าทำตอนไลฟ์ได้เลยไม่แน่ใจอ่ะต้องถาม
ไม่เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ต่อกันได้
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะครับ FC ครับขอบคุณนะครับทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะครับไปเยี่ยมลูกก่อนนะครับ ใช่ครับเมื่อคืนเพิ่งพาไป เดินเล่นนะครับเดี๋ยวไปเยี่ยมลูกก่อนถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ อ๋อพี่ออยมาพอดี พี่ออยสวัสดีครับพี่ พี่ออยคือใครอะทำไมมาส่งรถไฟให้ผมด้วยอะ
เฮ้ย ฮะพี่เป็นใคร ทำไมเรียกพี่นิกกี้อายุเท่าไหร่
ผม34พี่ออย
โอ้ย
พี่อะ
ตีเพิ่ง30
30เหรอ
อืมดูหน้านี่
โอ้น้อง ออยชอบเปย์ผู้ชายเหรอจ๊ะ
ไปทั่ว ก่อนมาเจอ
ได้พี่ ได้พี่เดี๋ยวผมพอดีผมมาเยี่ยมไนล่าไง
ก่อนมา อ๋อคือใครอ่ะ <laughs> พี่ไม่รู้
ลู กสาวผมเบะ
อ๋อลูกหมาใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ได้ครับพี่เจอกันนะครับ
ครับบาย
ครับครับ เจอกันนะครับ FC
ออกกันออกไงทีนี้